โอ้ตำเสา กำลังออกจากบ้าน เรือขยุงหมู่หกครับ บนลุ่ม พายล่ามพายเรือมา ประมาณกิโลหนึ่ง
บุกแห้งเลยเมื่อคืนฝน ไอ้โก้ <laughs> ถือขังถือขัง ครับไปถือขังอยู่ถึงบ้านมา เกือบ เกือบครึ่งเดือนแล้วครับฟังนี่ แต่ฟังผลนี่ เกือบเดือนละฟังอีกฟังโน่นพ่อ
พี่กัน เป็นขันยาเอาบ่ล่ะ เหยียบโต๊ะอยู่เด้อ
มาคนออกไปข้างนอกครับ
สอน
ขึ้นไปแผ่นดินใหญ่ What the world
ตอนนี้ผมอยู่ ครับ ไปจีน
อยู่เกาะหำไหลครับ <laughs> ไอ้โก้นั่งกลางก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปบ่ นี่วะ
อ่า
วิ่งยัง
โอเคพอดีเลยโป๊ะเจ๊ผู้โดยสารขึ้นเรือเรียบร้อย
ยังมา ยังเลย
ตอนนี้ข้ามมาฝั่งโนนโพแล้วครับ ไปหาปลาโกออกมา
อืม
ข้ามไปฝั่งโนนโพอันนี้เงื่อนฝรั่ง นี่ไปฝั่งโนนโพ
ตามหักเราฟังเลยเนาะ อืมที่หลังจะมีหลังคาเที่ยงคุย
ก็บ้านสวน
มองเคยมานั่งกินเขาวโอ้ยสวมหมดแล้ว ต้มกระแซบแซบอันเอ้ยต้มถ้วยหนึ่งลาบถ้วยหนึ่ง เฮ้ยจากถึงเสาไฟฟ้าโอ้จากถึงหม้อไฟฟ้า ต้นนี้ยังไงเนี่ย
ฝนกับฝนกับปล่อยๆครับตอนนี้
นี่ต้นนี้ยังนี่นี่ โน่
หืม
ต้นยัง
ต้นนี้ต้นเอ่อ ลิ้นจี่
ที่งามเนาะปลูกน้ำงาม โอ้ยยานตะ
ครัวบ้านสวน
ยานตะคุเข่งแล้วลงจะเฮือนมัน ตัดออก
ที่กันสีลมอยู่เนาะ
อืม
ไม่ต้องเวียกไม้แล้วเวียกไม้เลย เหลือเลย
ผมไหมเนาะ
ไม่
ผมเลยระดับไทยผมเลยอัน
ไม่ก็
ลงน้ำหอม
โอ้เห็นเบิดเป็นนี่เราเห็นเบิด เป็นหลานก็บ่ดีคือเก่าเลยเนี่ย
บ่รู้
ไปซื้อที่ดีกว่า บรรยากาศสร้างขึ้นใหม่
หาที่ใหม่เนี่ย
อืมอย่าไปเสียเงินกับมันเถาะ
ตลาดสมเลยเนี่ย
พอจะชวน
เฮ้อว่าซั่นซะเนาะ <laughs> มันก็โดดเรือ <laughs> โอ้ต้นไม้ตายเบิด บ้านเขาเจ้า
ก็มะม่วง
อืม
บ้านไผอันติดเหลือหลังคาบ่
อยากจะออกเรียนใหม่
บ่
เขาเผาให้เรียบร้อยแล้วแดดเผาแล้วดำคือเรือ เนี่ย ด้านชมวิวครับด้านชมวิว อีกประมาณ สี่สิบเซนก็จูหลังคา
จูหนีลอยเอาเหรอ
บ่
บ่ลอยดอก
น้ำไม่ดีป่ะ
เขาขันน็อตไว้
มีสิบลอยอยู่ดิ
เขาขันน็อตไว้
ตอนนี้กำลังข้ามห้องครับเป็นช่วงที่น้ำลึกที่สุด ของถนนเส้นนี้ถนนเส้น
ประมาณยี่สิบเมตรได้
อ่า
โอ้ยกกหญ้า
ถนนสาธารณประโยชน์
เพื่อนอันนี้ตัวนี้ คำชะโนดสอง
อืม
นี่ ยามน้ำลดหญ้าตัวนี้ก็ลงน้ำด้วยนี่
ก็ลง
มันเป็นเหมือนเกาะคำชะโนดครับ
อืม
รากมันพันกันเป็นเกาะเลย
ลงอสรพิษเลย
ตรงแถวนี้ลึกประมาณสิบเมตร ตอนนี้พวกสัตว์ต่างๆก็คงจะรวมตัวกันอยู่ในในเกาะนี่
โอ้ยมันเป็นจักรยานตัดไฟเลย
พญานาค
เขาตัดไฟอะไรก็
บอก
บ่ตัดบ่ได้ ไฟช็อตมานี่เสียหายหลาย
โอ้ยตัดบ่ตัดกับหมอ
ช่วงนี้เลิกที่สุดที่สุด
พนักงานไฟฟ้าแล้วสิได้ออกจากงาน
เร็วกว่าหมู่
ว่ามันสิเปิดไฟมามัน้ก็หาเลาะเบิ่ง
พู้นโอ บ้านผู้ใหญ่สมบัติชั้นสอง ชั้นสองเด้ครับนี่
ยากับเปียกน้ำตัวโยกป้าตัว
สูบ
มีไฟบ้าง
ฝั่งมันเป็นห้วย อันนี้เป็นเกาะ เกาะหญ้าคือกัน อ่า ฝั่งนี้
ไฟนี่ถือน้ำ
เป็นห้อง
ตายกันได้ไหมเฮ้ย
เพื่อนสองสั่น
นี่ฝั่งโนนโพครับพี่น้องครับ โนนโพ ห้วยขะยุงหมู่หก เป็นเขตอบต. โอ้หลังคาสีแดงบนบ้านผม เห็นแล้วก็เมื่อยหัวใจ
เกือบบ่เห็นหลังคาแล้วล่ะ
เมื่อยหัวใจเลยครับพุ่นนะ
บอกราคามันบ่ได้อยู่เด้ มีแต่เหล็ก แต่โค้ง รับถ่วมเพื่อนล่ะ
วัดเรื่องสมบัติ ว่าน้ำสมสาอยู่ตัวนี้ นี่ขาดจะได้กินปลาใหญ่อยู่เด้อนี่ เดี๋ยวเอาไดสามนิ้วเข้ามาเดี๋ยวเขาสิเสียค่าไฟให้ดอกหน่อยโจ๊ะ
สูบที่ไหนไปเอามาสูบเลยนี่
อืม ทาง
สูบใส่โอมผมไปก็ได้นี่
ฮะ
สูบใส่โอมผมไปเลยนี่ โอ้ย
อันนี้ต้นก็บ่มอง
ต้นไม้นี่บ่ต่างกับไฟไหม้เลยครับโอ้
ดีแล้วมันแย่งกันดีหลาย
อืม
ผู้ปลูกมันไม่ได้กิน
นั่นน่ะ
บ้านเจียว
อันเจเย้า อันบ้านผมหลังคาสีแดง
บ้านนี้อบตน้อย
หอดสายไฟกลมๆเลยนะไปเราเลาะเสาขนาดนั้น
ปั่นกับปั่นกับคุณสาหอยต้นไม้ไหม จบ อายุเครื่องตัดหญ้าก็บอกนะก็ติดเป็นกันหรอ
เอ้าแวะไปเอาเนี่ย
มันค่ะ
สงสัยมันสิลืม
อิดดีๆเลย บอกไง
นี่ครับผมขุดสาในโครงการเลี้ยงแขครับ
อยู่ตลอดปีตลอดไปเลยกัน ไม่เล่นมากักน้ำใส่กัน
คันคันอีกปีหนึ่งคันมาอีกก็ วางแผนหาหม้องอยู่ใหม่ล่ะ ซื้อหาเงินซื้อที่ใหม่
เขาสิไปเบิ่งเฮือนหมองงอยู่ยัง ไปเบิ่งไว้แล้วก่อนค่อยตกลงกัน ถ้าท่วมสองปีซ้อนมันก็พออย่างนี้แล้ว
เอาไปทางขวาน่ะ อ่ะ
ยังล่ะว่าข้าวขึ้นมาดีครับ คุณหมอมาอยู่บ่มื้อนี้
หมอไรแล้วคนมันไดหนุหนุ่ย หนุอันหนุ
ผมบ่รู้จักเด้อ
มันเที่ยงบ่ที่จัง
ผมเจ้านายหุ่นไอ้ดูเอาดึงดึงถอยหลังกลับเอาเด้อ
อืม
ไม่ใช่ บนบนอย่าง
มีมอไซค์จมน้ำอยู่บ่หนุ่ยหนุ ฮะ
ฮะ
มีมอไซค์จมน้ำอยู่บ่
มอไซค์ออกไปล่ะ
มันจมน้ำ
มันกันน้ำลงประมาณ <coughs> สิบเซน
เน่าวัดในห้อง
ประมาณสิบเซน
เน่าวัดไหลรู้ในห้อง
<coughs> อืม หมู่อื่นไปเบิดอยู่แต่ถุงขยะ
อืม
อีกประมาณ เมตรยี่สิบ ถึงหลังคาแต่ก็ลงอยู่ ห้อยลงประมาณ เดี๋ยวนะ ประมาณสิบเซน <coughs> โอ้ยทุลักทุเลแห้งพี่น้องเอ้ย
มันมีก้อยวะ
เบิ่ง หอยเชอรี่ครับอยู่ข้างเรือนผม เห็นอยู่ปะ ไข่ใส่กระจกพร้อม <laughs> มันบ่ไปเนาะ เดี๋ยว โอเค บ้านตาเทียบครับโอ้ ไปไปละ ทำใจ มันบ่มีหยังเป็นของเรา
อันนี้สวนครับสวน
โอ้ย เครื่องเครื่องหน้าต่างเลยขนาดผมสูงๆเลยนุ คือบ่
วอเตอร์เวิลด์
ปลูกตัวปลูกงานงาม นี่หนึ่ง แล้วก็พุด มองเสาไฟฟ้า โอ้ย
โอ้สายโกก็เป็นคำชะโนดเกิน
ปีนี้น้ำท่วมจังซี่ละ ปลาคอมีตัวตัวโลสองโลสาม
เลยครบสูตร นี่นี่
ใจเขาบอกข้าวครับเออ
มะพร้าวก็อยู่รอดเลยนะ
รอดข้าวว่า
มะพร้าวมันมักน้ำมันทนน้ำได้
ต้นยางต้นยางตายมั้งต้นยาง
สีทนได้ บ่ เดี๋ยวกู ตายไม่เหลืองแล้วพัน
ฟัง
มันเป็นห้วยครับ นั่นละมันไหลมาทางนั้นแหละครับ
หวยขยุ่งครับ
ห้วยกระยุ่ง นี่ฝั่งโน้นโพ ฮอดแล้วบ้านป้าโก
นี่ละ
ได้กินมาม่าน้ำหมูแล้วเย้
เออ ปีน้ำท่วมบินมันมาแจก
<laughs> ปีหกสองนางแนมหมูโอ้ยเขากินมาม่ากัน บ้านบ่ท่วมบ้านเสียใจหลายมาปีนี้สมหวังแล้ว
เรื่องไรเกิด
ตัวสิบเส้นเนี่ย
<laughs> รถไหล สิบเส้นอยู่
มึงไพ่โกโตะซะเนาะ โตะที่นี่ประท่านนี้เว้ย
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ได้พายเรือเล่นหน้าบ้านตัวเองครับ เทียบท่าแล้วครับเทียบท่าน้ำ
เอาเทียบเทียบเทียบบันไดได้ที่
งู งูผ่านตะบนเลย
ฮะ ห้วยก็เก่ง
กูมาเอา เนี่ยกระจกก็แตก
เขาตีมัน
อ๋อ
เปิดบ่ได้นะ นี่เออเอามา
<laughs> มันสิถึง
ถึงถ้าเขาถ้าเขายังถึงเนี่ยอันเปิดตัวนี้ออกกัน
โอ้ ตัวนี้มันเปิดได้
เออเปิดออกกัน
โอ้ย เข้าหน้าต่างรถแล้ว
เออ
ได้เด้อ
ก้มดึงล็อกมันข้างใต้ก่อน
มันมีล็อกข้างบน ล็อกไว้อย่างดีตัวนี้ บ่ต้อง
ท่วมปีนี้เอาไปเลยสองพันห้า
ขอให้ได้ขอให้ดล
น้ำท่วมบ้านไปพุละ ของหมอหนูหาพันเนาะ ของไม่น้อยหาพัน ของเขาสามก็พอ บ่เอาเท่าหมู ไม่ไม่ยาสูบน้ำมัน ไม่ยาสูบบ่เอาเท่าหมูสูบ สองหลังเด้อ
หมองนี้น้ำลึกแห้งครับ เดี๋ยวสิ ขออนุญาต เป็นเพิ่มฟรีผ้าอีกฟรีหนึ่ง
อัน เมื่อน้ำท่วมแล้วเดี๋ยวเขามาเอาอันนั้นไป เขามาเอาอันเฮ็ดเขื่อนใส่มันก็ดีเนาะ ย่านเฮ็ดแล้วตกแล้วมันก็เฮ็ดเขื่อนใส่อีก
มีค่าอันใดแล้ว
เออตันน้ำใส่เฮาคือเก่าแม่นบ่ บ้านเฮามันเป็นแก่งน้ำเด้นี่
คันมัน
เฮาก็เปลี่ยนอาชีพนี่เนาะ
เป็นชาวประมงบ่
บ่แล้วตัวก็เฮ็ดแพเล่นดนตรีอยู่นี่
อืม
เฮ็ดแพคนนั่งกินอาหาร
ล่องแพเนาะ
อืม
แพ อ่างเก็บน้ำห้วยขยุง
อืม
ทะเลสาบห้วยขยุงนะบ่เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ปานนี้
อืม ว่าเป็นทะเลสาบเลยก็ดีเด้ตำกวดพะเยานะ
ฝั่งพุ่นโนนโพครับพูนฝั่งพุ่นหมู่สิบ หมู่สิบสองบ่หมู่ห้า
หมู่หา หา
หมู่ห้าทั้งพุ่น หันมาทางพี่ทั้งแพนมาทางพี่ทั้งนี้ข้างหน้านี่เป็นถนนใหญ่ครับ ถนนสองสองหก สองสองหก อุบลศรีสะเกษ พิกัดห้วยขยุง หมู่หก บรรยากาศแบบนี้ ครั้งแรกในชีวิตครับขอบอก ครั้งแรกในชีวิต
หลายกว่าสองหนึ่งหมดตัวนี่
ครั้งแรกในชีวิต นี่ พุ่นข้างหน้ามีโซลาร์เซลล์นะครับใช้งานได้บ่น้อโซลาร์เซลล์
บ้านบักสูหันบ่มียาเขียวได้หนุ่ยก็ยาแดง
ก็ขายน้ำบ่
มันเอาขายมามาว่า คนไปเขมรลงมาต้องห่วงดอก โอ้โห เลิกขักเด้ง ภาษาเราก็สองเม็ดนะ